สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA Anime กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค2กันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลย
หวังซิวเอ๋อพูดว่าความจริงก็คือข้าไม่คิดว่าเรามีทักษะประสานวิญญาณยุทธเพียงอย่างเดียวมังกรคำรามแห่งโชคชะตาสามารถเปลี่ยนรูปแบบได้หากเจ้ามีพลังวิญญาณเพียงพอเจ้าก็จะกลายเป็นพลังโจมตีหลักได้ด้วยวิธีนี้ข้าจะแปลงร่างเป็นเกราะบนร่างกายของเจ้าและจะเพิ่มความสามารถทั้งหมดของเจ้าในขณะที่ส่งบางส่วนของข้าไปให้เจ้าข้าเชื่อว่าการโจมตีของเจ้าจะมีการพิพากษาแห่งโชคชะตาด้วยว่าบีเฮามองไปที่นางด้วยรูปลักษณ์แปลกๆแล้วพูดว่า
เจ้ารู้เรื่องทั้งหมดนี้ได้อย่างไรเราไม่เคยทดลองมาก่อน
หวังซิวเอ๋อเหลียวมองเขาแต่ว่าดวงตาของนางมีความสงสัยเล็กน้อยเจ้ายังมีวิญญาณยุทธขั้นสูงสุดเจ้าไม่รู้ทักษะโดยกำเนิดของวิญญาณยุทธขั้นสูงสุดหรือไม่ว่าบีเฮาตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า
สุดยอดทักษะโดยกำเนิดงั้นเหรอคืออะไรนะ
หวังซิวเอ๋อก็พูดว่าข้าเข้าใจแล้วทักษะโดยกำเนิดขั้นสูงสุดของเจ้าคือความหนาวเย็นสุดขั้วจากธาตุน้ำแข็งของเจ้าดูเหมือนว่าวิญญาณยุทธของเจ้าจะด้อยกว่าวิญญาณยุทธของข้าเล็กน้อยพวกเรามีวิญญาณยุทธขั้นสูงสุดมักจะมีทักษะโดยกำเนิดเหมือนสัตว์วิญญาณบางตัวทักษะโดยกำเนิดของเจ้าต้องบริสุทธิ์และเยือกเย็นอย่างที่สุดหรือว่าเจ้ายังไม่ได้ปลดล็อกมันว่าหวีเฮารู้สึกสับสนมากขึ้นเขาก็เอ่ยถามทันทีว่า
ความสามารถของเจ้าที่จะเข้าใจความลึกซึ้งของการประสานวิญญาณยุทธของเรานั้นสัมพันธ์กับทักษะโดยกำเนิดขั้นสูงสุดของเจ้างั้นเหรอ
หวังซิวเอ๋อพยักหน้าและพูดว่าข้ามีทักษะโดยกำเนิด3อย่างความภาคภูมิใจของมังกรทองการรับรู้ของมังกรทองและก็นางหยุดพูดและไม่เปิดเผยทักษะโดยกำเนิดสุดท้ายของนางนางพูดต่อว่าด้วยทักษะการรับรู้ของมังกรทองข้ามีความสามารถในการรับรู้สามมิติอาจเป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจแต่พูดง่ายๆก็คือข้าสามารถรับรู้บางสิ่งที่เจ้าไม่สามารถรู้สึกได้และข้าจะพัฒนาความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในสิ่งที่ข้ารับรู้สำหรับความภาคภูมิใจของมังกรทองเจ้าเคยได้เห็นผลของมันมาก่อนแล้วมันอาศัยพลังของเชื้อสายมังกรทองและข้าสามารถควบคุมสัตว์วิญญาณจำนวนหนึ่งได้ชั่วคราวโดยไม่ต้องโจมตีมันเมื่อข้าใช้ความภาคภูมิใจของมังกรทองว่าหวีเฮาตกตะลึงและพูดว่า
แม้แต่สัตว์วิญญาณมีสีทองแค่หมื่นปีเจ้าก็สามารถควบคุมมันผ่านความภาคภูมิใจของมังกรทองงั้นเหรอ
หวังชิวเอ๋อพยักหน้าและพูดว่าข้ารู้ว่าเจ้าจะสงสัยข้าถ้าหากข้าไม่อธิบายเรื่องนี้โปรดเก็บความลับของข้าไว้ด้วย
ได้
ว่าหวีเฮาตอบตกลงทันทีเขามีความลับมากมายและหวังชิวเอ๋อก็บอกเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้นั่นก็หมายความว่านางตัดสินใจไว้วางใจเขาความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งคู่สนิทสนมกันมากขึ้นหลังจากการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเพราะการประสานวิญญาณยุทธที่เกิดขึ้นแต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นว่าหวีเฮาได้เอื้อมมือออกไปเพื่อช่วยนางและนั่นก็ทำให้หัวใจที่เย็นชาของนางดูเหมือนจะละลายเล็กน้อยและนางกับเขาก็ใกล้ชิดกันมากขึ้นความสนิทสนมของพวกเขาพัฒนาได้เพียงแค่เป็นเพื่อนกันเท่านั้นไม่มีอะไรไปมากกว่านี้หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เข้าใกล้สถานที่ที่พวกเขาปะทะกับพี่น้องจงลี่ทั้ง3คนว่าหวีเฮายังคงใช้พลังจิตตรวจจับของเขาเพื่อค้นหาเบาะแสและในที่สุดพวกเขาก็ค้นพบสถานที่ที่พวกเขาต่อสู้ในตอนแรกศพของหมีตัวเมียหายไปแล้วแต่ว่ายังมีคราบเลือดและรอยเปื้อนจำนวนมากอยู่บนพื้นเมื่อพวกเขาเดินไปตามทางกลับไปยังที่ที่พวกเขาแยกออกจากเพื่อนของพวกเขาพวกเขาไม่พบทีมโรงเรียนเสือเลเคอร์ที่นั่นหวังชิวเอ๋อขมวดคิ้วและพูดว่าตอนนี้เราจะทำอย่างไรเราไม่รู้ว่าพวกเขาหายไปไหนป่าสิงโตนั้นกว้างใหญ่มากทำไมเราไม่หาสัตว์วิญญาณที่เหมาะสมกับเจ้าก่อนด้วยความแข็งแกร่งของเราทั้งสองเราน่าจะสามารถจัดการกับสิ่งต่างๆได้ว่าหวีเฮาส่ายหัวดวงตาของเขาสายแสงสีทองราวกับว่าเขากำลังค้นหาบางสิ่งอย่างระมัดระวังในไม่ช้าสายตาของเขาก็จับจ้องไปที่ต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ไม่ไกล เขาเดินไปที่ต้นไม้อย่างรวดเร็วและนั่งยองๆเพื่อดูมันหวังซิวเอ๋อเพิ่งเข้าร่วมโรงเรียนสื่อไหลเคอร์อาจกล่าวได้ว่านางยังไม่ได้รับการศึกษาจากโรงเรียนสื่อไหลเคอร์แต่ว่าฮั่วหวีเฮาแตกต่างออกไปเขาเรียนที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์มาเป็นเวลานานและผ่านแผนยอดนักรบมือฉกาจเขาจำเครื่องหมายเฉพาะบางอย่างของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ได้หลังจากถอนหายใจด้วยความโล่งอกฮั่วหวีเฮาก็ยืนตัวตรงและพูดว่า
พวกเขาไม่เป็นไรพี่น้องจงลี่น่าจะไปแล้วเครื่องหมายนี้ทิ้งไว้โดยผอ.ไซเหมยเอ๋อซึ่งบอกว่าพวกเขาปลอดภัยดีพวกเขาเดินไปทางนั้นเพื่อตามหาเรา
ขณะที่เขาพูดเขาก็ชี้ไปข้างหน้าหวังซิวเอ๋อพยักหน้าและไม่พูดอะไรอีกพวกเขาทั้งสองออกเดินทางอีกครั้งระหว่างทางฮั่วหวีเฮายังคงใช้พลังจิตตรวจจับของเขาเพื่อค้นหาเครื่องหมายเพิ่มเติมที่ผอ.ชัยเหมยเอ๋อทิ้งไว้โชคของเขาค่อนข้างดีเครื่องหมายยังมีอยู่ต่อไปฮั่วหวีเฮายังคงเดินไปข้างหน้าในขณะที่หวังซิวเอ๋อเดินตามหลังเขาอย่างเงียบๆณจุดนี้พวกเขากำลังลึกเข้าไปในเขตแกนกลางของป่าซิงโตหลังจากที่พวกเขาเดินไปเกือบ4 ชั่วโมงเวลาก็ใกล้ค่ำแล้วพวกเขาก็พักกินข้าวหลังจากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางต่อไปท้องฟ้าก็เริ่มมืดลงเรื่อยๆป่าใหญ่ซิงโตนั้นอันตรายกว่ามากในตอนกลางคืนสัตว์วิญญาณจำนวนมากจะปรากฏขึ้นในตอนกลางคืนในขณะที่สำหรับมนุษย์เวลาตอนกลางคืนเป็นเวลาที่พวกเขารู้สึกเหนื่อยจากเครื่องหมายที่ทิ้งไว้พวกเขาไม่น่าจะอยู่ไกลจากคนในทีมมากเกินไปอย่างไรก็ตามพวกเขานั้นไม่สามารถยืนยันการคาดเดานี้ได้นอกจากนี้ฮั่วหวีเฮายังค้นพบว่าคนที่เหลือไม่ได้เข้าลึกไปในป่าใหญ่ซิงโตแต่ว่ากำลังเคลื่อนที่ขึ้นและลงภายในเขตระดับสูงเห็นได้ชัดว่าพวกเขากำลังตามหาเขาและหวังซิวเอ๋อนอกจากนี้ความวิตกกังวลของพวกเขายังปรากฏชัดจากเครื่องหมายที่พวกเขาทิ้งไว้ขณะที่พวกเขาค้นหาถ้าหากว่าพวกเขาช้าลงเล็กน้อยในตอนนี้ฮั่วหวีเฮาและหวังซิวเอ๋อจะสามารถตามทันพวกเขาได้แค่เหนื่อยแล้วขณะที่ท้องฟ้าค่อยๆมืดลงจู่ๆหวังซิวเอ๋อก็ตะโกนจากข้างหลังเขาว่าหวีเฮาหยุดและมองไปที่นางเขาเดินไปหาหวังซิวเอ๋อและพูดว่า
งั้นเราก็พักกันเถอะทุกคนที่ตามหาเราก็น่าจะพักผ่อนในตอนกลางคืนเราจะพัก2 ชั่วโมงก่อนที่เราจะออกเดินทางอีกครั้งเราจะต้องพบพวกเขาคืนนี้มิฉะนั้นมันจะเป็นเรื่องยากที่เราจะพบพวกเขาเมื่อพวกเขาย้ายออกไปอีกครั้งในเช้าวันพรุ่งนี้
หวังซิวเอ๋อพยักหน้าและพูดว่าตกลงหลังจากนั้นทั้งสองก็นั่งลงฮั่วหวีเฮาก็หยิบอาหารแห้งออกมาแล้วมอบให้หวังซิวเอ๋อและหวังซิวเอ๋อก็กินมันหลังจากนั้นฮั่วหวีเฮาก็ใช้พลังจิตตรวจจับของเขาสำรวจสถานการณ์โดยรอบจู่ๆฮั่วหวีเฮาก็ตะโกนว่าระวังเขาได้แบ่งปันพลังจิตตรวจจับของเขากับนางหวังซิวเอ๋อก็ยกหอกมังกรทองของนางขึ้นขณะที่นางกระโดดขึ้นนางยังได้ค้นพบการปรากฏตัวของภัยคุกคามโดยปราศจากคำเตือนด้วยวาจาของฮั่วหวีเฮาสัตว์วิญญาณประเภทหมาป่าสีดำสนิท3ตัวกำลังวิ่งมาที่นี่ด้วยความเร็วที่น่าตกใจความยาวของสัตว์วิญญาณทั้ง3ตัวนี้มีความยาวประมาณ5 เมตรและมีความสูงที่ไหลมากกว่า1 เมตรครึ่งพวกมันมีขนาดเท่ากับสัตว์วิญญาณขนาดใหญ่เช่นเสือและสิงโตหายากมากที่สัตว์วิญญาณประเภทหมาป่าจะมีขนาดใหญ่ถึงเพียงนี้
สัตว์วิญญาณกลายพันธุ์
ฮั่วหวีเฮาตะโกนรัศมีสีขาวได้แผ่ออกมาจากร่างกายของเขาแล้วมันคือรัศมีแห่งความอ่อนแอเหตุผลเดียวที่สัตว์วิญญาณประเภทหมาป่าอาจมีขนาดใหญ่มากก็เพราะว่าพวกมันกลายพันธุ์พวกมันกลายพันธุ์ที่แข็งแกร่งมากสัตว์วิญญาณกลายพันธุ์เป็นหัวข้อการวิจัยที่สำคัญมากในโรงเรียนเสือไหลเคอร์พวกมันเป็นเหมือนวิญญาณยุทธแปรผันหลังจากการแปรผันแล้วพวกมันอาจจะแข็งแกร่งขึ้นหรืออ่อนแอลงก็ได้สัตว์วิญญาณประเภทหมาป่าทั้ง3นี้เห็นได้ชัดว่าแข็งแกร่งกว่าหมาป่าตัวอื่นๆในระดับการฝึกฝนเดียวกันว่าหวีเฮาและวังซิวเอ๋อไม่สามารถแยกแยะได้อย่างชัดเจนก่อนที่หมาป่าทั้ง3ตัวจะมาถึงพวกเขา ทักษะจุดอ่อนกลุ่มของฮั่วหวีเฮาถูกปลดปล่อยออกมาทันเวลาครอบคลุมหมาป่าทั้ง3ตัวแต่ว่าหมาป่าทั้ง3ตัวไม่ได้หวาดกลัวต่อทักษะจุดอ่อนกลุ่มของเขาแต่ดูเหมือนว่าพวกมันนั้นจะถูกยั่วยุแทนหมาป่าที่ด้านหน้าคำรามทันใดนั้นชั้นของแสงสีม่วงก็สว่างขึ้นจากร่างของมันมันยกอุ้งเท้าหน้าทั้งสองขึ้นและยืนตัวตรงและในตอนนี้มันก็ทำให้ฮั่วหวีเฮาตกตะลึงเพราะว่าหมาป่าที่ยืนตัวตรงดูค่อนข้างคล้ายกับมนุษย์ยกเว้นหัวของมันเท่านั้นที่เหมือนกับหมาป่าโดยสิ้นเชิงกล้ามเนื้อที่ยืดออกมาบนร่างกายของพวกมันเต็มไปด้วยพลังระเบิดสิ่งที่ไม่รู้จักนั้นคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเมื่อฮั่วหวีเฮาค้นพบหมาป่าทั้ง3ตัวนี้ผ่านพลังจิตตรวจจับของเขาพวกมันก็ค้นพบพวกเขาด้วยเช่นกันฮั่วหวีเฮาสามารถบอกได้อย่างชัดเจนว่าพวกมันค้นพบพวกเขาผ่านประสาทสัมผัสด้วยการดมกลิ่นหมาป่าอีก2ตัวก็ยืนขึ้นพร้อมกันคล้ายกับหมาป่าตัวแรกหวังซิวเอ๋อพูดอย่างสงบว่าพวกมันเป็นสัตว์กลายพันธุ์ระหว่างหมาป่าและวานรทันใดนั้นฮั่วหวีเฮาก็ตระหนักได้ว่าไม่น่าแปลกใจเลยที่รูปร่างและท่าทางของพวกมันจะพิเศษแบบนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสัตว์วิญญาณทั้ง3นี้ต้องเป็นพี่น้องมาจากแม่ตัวเดียวกันขณะที่เขาคิดเรื่องนี้ฮั่วหวีเฮาก็ตระหนักได้ถึงบางอย่างลูกหมีสีทองเข้มจะคงถูกแช่แข็งฮั่วหวีเฮาลืมพวกมันไปแล้วหลังจากการต่อสู้ของเขากับจงลี่เหลินและตั้งแต่นั้นมาเขาก็จดจ่อกับการตามหาเพื่อนร่วมทีมที่เหลือของเขาอย่างไรก็ตามมันไม่ใช่เวลาที่ดีที่จะปล่อยพวกเขาในตอนนี้วานรหมาป่าทั้ง3ตัวนี้ไม่ได้รีบโจมตีพวกเขาพวกมันวนไปรอบๆอย่างช้าๆพวกมันไม่เพียงแต่มีร่างกายที่แข็งแรงเท่านั้นแต่ว่าสติปัญญาของพวกมันยังค่อนข้างสูงอีกด้วยนี่เป็นสถานการณ์ที่ยุ่งยากมากสำหรับฮั่วหวีเฮาและวังซิวเอ๋อฝ่ายตรงข้ามรับมือได้ยากมากฮั่วหวีเฮาและวังซิวเอ๋อยืนหันหลังให้กันพวกเขาไม่ได้เหยียดมือเพื่อประสานวิญญาณยุทธของพวกเขาพลังจิตตรวจจับของฮั่วหวีเฮาปกคลุมทั่วสนามรบอยู่เสมอชั้นของแสงสีทองก็ปกคลุมทั่วทางร่างกายของเขาวานรหมาป่าทั้ง3ตัวนี้มีอายุอย่างน้อย 10,000 ปีพวกเขาไม่สามารถที่จะประมาทได้ทันใดนั้นหมาป่าตัวใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าก็ขยับตัวร่างกายของมันกระพริบเล็กน้อยจากนั้นรัศมีความมืดหนาทึบก็ระเบิดออกมาจากร่างกายของมันกลุ่มฟองสีม่วงดำแพร่กระจายอย่างรวดเร็วจากพื้นดินเริ่มเข้าใกล้ฮั่วหวีเฮาและวังซิวเอ๋อวังซิวเอ๋อก็ตะโกนว่าทักษะวิญญาณประเภทความมืดและเมื่อเขาเห็นว่าฟองสีม่วงดำกำลังจะมาถึงนางและฮั่วหวีเฮานางก็กระทืบเท้าขวาของนางอย่างแรงลงบนพื้นทันใดนั้นคลื่นสีทองอันน่าสะพรึงกลัวก็ระเบิดออกมาในแง่ของความแข็งแกร่งการควบคุมของวังซิวเอ๋อนั้นแข็งแกร่งมากขณะที่นางกระทืบแรงสั่นสะเทือนอันทรงพลังได้หลีกเลี่ยงฮั่วหวีเฮาไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเขาเลยฟองสีดำบางส่วนถูกทำลายจากแรงสั่นสะเทือนครั้งนี้แต่ว่าพวกมันก็ยังคงเคลื่อนตัวไปข้างหน้าต่อไปวังซิวเอ๋อยกหงมังกรทองขึ้นสูงเสียงคำรามของมังกรก็ดังขึ้นวงแหวนวิญญาณทั้ง6ของนางก็ลอยขึ้นจากเท้าของนางวงแหวนวิญญาณวงแรกของนางส่งประกายเจิดจ้าชั้นของแสงสีทองเข้มปกคลุมทุกส่วนบนร่างกายของนางในทันทีนี่เป็นทักษะวิญญาณแรกของนางร่างมังกรทองวังซิวเอ๋อไม่ได้พูดอะไรกับฮั่วหวีเฮาขณะที่นางกระทืบเท้าก่อนที่นางจะพุ่งไปข้างหน้านางเล็งเป้าไปที่หมาป่าที่อยู่ข้างหน้าหอกของนางส่งเสียงหวือขณะที่พุ่งตรงไปที่ดวงตาของหมาป่าในเวลาเดียวกันกับที่นางเริ่มโจมตีหมาป่าอีก2ตัวก็เคลื่อนไหวพร้อมกันพวกมันไม่ได้พยายามช่วยเหลือคู่หูของพวกมันแต่ว่ากระโจนเข้าหาฮั่วหวีเฮาเห็นได้ชัดว่าพวกมันนั้นต้องการฆ่าฮั่วหวีเฮาก่อนโดยใช้ความได้เปรียบในจำนวนมากกว่าเขาดวงตาของฮั่วหวีเฮาเปล่งประกายและเขาก็พุ่งไปข้างหน้าโดยใช้วิชาเคลื่อนไหวดังเงาพายไล่ตามหวังซิวเอ๋อที่นางวิ่งไปในทิศทางนี้ฟองสีดำม่วงที่กระจายออกไปก่อนหน้านี้ได้สลายไปโดยพลังวิญญาณมังกรทองอันทรงพลังของหวังซิวเอ๋อเขาหันไปกลางอากาศและชั้นของผลึกน้ำแข็งก็ปกคลุมทั่วร่างกายของเขามันคือจักรพรรดิเหมันป้องกายวงแหวนวิญญาณสีแดงหนึ่งวงสีส้มสีวงก็ปรากฏขึ้นจากเท้าของเขา ดาบจักรพรรดิมัทกาน้ำแข็งไร้พ่ายของเขาแวบวาบก่อนจะหายไปในพริบตาการสายแสงที่เกิดขึ้นได้กลืนวานอนหมาป่าที่พุ่งออกมาดาบจักรพรรดิมัทกาน้ำแข็งไร้พ่ายเคลื่อนไหวได้ไม่ราบรื่นเมื่อฮั่วหวีเฮาเหวี่ยงมันข้อมือของเขาก็สั่นเล็กน้อยสิ่งนี้ทำให้ดาบจักรพรรดิมัทกาน้ำแข็งไร้พ่ายเคลื่อนที่เป็นส่วนโค้งที่สวยงามรัศมีอันเยือกเย็นของมัทกาน้ำแข็งของเขากระทบคอของวานอนหมาป่า2ตัวสิ่งนี้ทำให้พวกมันช้าลงวานอนหมาป่าทั้ง3ตัวนั้นมีไหวพริบมากอย่างไรก็ตามฮั่วหวีเฮาก็มีแผนการการโจมตีของตัวเองเช่นกันหลังจากต่อสู้กับวังซิวเอ๋อหลายครั้งก่อนหน้านี้เขามีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งและมั่นใจในตัวนางมากขึ้นถ้าหากว่านางไม่สามารถจัดการกับวานอนหมาป่าแบบตัวต่อตัวได้พวกเขาก็ไม่มีโอกาสในการต่อสู้แบบ2ต่อ3ดังนั้นจุดประสงค์ของฮั่วหวีเฮาจึงเรียบง่ายมากคือขวางวานอนหมาป่าทั้ง2ตัวที่อยู่ข้างหน้าเขาและถ่วงเวลาให้หวังซิวเอ๋อวานอนหมาป่า2ตัวหยุดอยู่กลางอากาศอย่างกระทันหันดูเหมือนว่าพวกมันจะมีความรู้สึกเดียวกันในใจมันคิดว่าหากพวกมันขยับไปข้างหน้าแม้แต่ครึ่งนิ้วลำคอของพวกมันก็จะกระทบเข้ากับความเย็นแม้ว่าพวกมันจะยังไม่โดนโจมตีแต่ว่าความเย็นสุดขั้วที่น่าสะพรึงกลัวนี้ทำให้ผิวหนังของพวกมันสั่นสะท้านอย่างไรก็ตามสิ่งที่คาดไม่ถึงก็เกิดขึ้นดาบจักรพรรดิมัทกาน้ำแข็งไร้พ่ายได้หยุดวานอนหมาป่า3ตัวแต่ว่าจู่ๆพวกมันก็หายไปพร้อมกันทันทีที่พวกมันหยุดอยู่ตรงหน้าแสงดาบอันเยือกเย็นของเขา
ดูท่าไม่ดีแล้ว
ว่าหวีเฮาตะโกนในใจพลังจิตตรวจจับของเขาสามารถทำนายการกระทำของคู่ต่อสู้ได้แต่ว่าไม่สามารถทำนายทักษะวิญญาณของคู่ต่อสู้ได้ทั้งเขาและหวังซิวเอ๋อไม่รู้จักวานอนหมาป่าทั้ง3ตัวนี้มากพอเขาไม่ได้คาดหวังว่าวานอนหมาป่า3ตัวนี้จะมีทักษะเคลื่อนที่ในพริบตาว่าหวีเฮาแต่เท้าของเขาลงบนพื้นโดยไม่ลังเลก่อนที่จะพลิกร่างของเขาขึ้นไปในอากาศตามที่เขาคาดไว้วานอนหมาป่าทั้ง2ตัวนี้ไม่เพียงแต่หลบเลี่ยงดาบจักรพรรดิมัทกาน้ำแข็งไร้พ่ายของเขาโดยการเคลื่อนที่ในพริบตาแต่ว่ายังเคลื่อนมาอยู่ข้างหลังเขาและเริ่มโจมตีหวังซิวเอ๋อพร้อมกับหมาป่าอีกตัวในเวลานี้มันกลายเป็นวานอนหมาป่า3ตัวที่ต่อสู้กับหวังซิวเอ๋อหวังซิวเอ๋อได้แทงวานอนหมาป่าตัวกลางด้วยหอกของนางก่อนหน้านี้วานอนหมาป่าตัวนั้นเร็วมากมันกระโดดกลับทันทีและขยายช่องว่างหลบหอกมังกรทองในเวลาเดียวกันร่างกายของมันก็แกว่งไปมาอย่างไม่คาดคิดและเกิดร่างปลอมขึ้นเป็นสองร่างวิญญาณทักษะวิญญาณนี้ทำให้หวังซิวเอ๋อนึกถึงหมาป่าปีศาจไม่ต้องสงสัยเลยว่าวานอนหมาป่า3ตัวนี้ต้องมีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกับหมาป่าปีศาจร่างวิญญาณของหมาป่ากระโจนไปข้างหน้าสกัดกั้นการโจมตีของหวังซิวเอ๋อนางยังคงเหวี่ยงหอกของนางอย่างต่อเนื่องสร้างลำแสงหอกนับไม่ถ้วนภายใต้ของแสงหอกมังกรทองร่างวิญญาณหมาป่า2ตัวก็ถูกตัดออกเป็นชิ้นๆทันทีอย่างไรก็ตามในขณะนี้วานอนหมาป่าอีก2ตัวที่ได้เคลื่อนย้ายไปด้านหลังของนางและวานอนหมาป่าที่ถอยจากด้านหน้าของนางก่อนหน้านี้ก็กระโจนเข้าหานางในเวลาเดียวกันพวกมันทั้ง3ปล่อยแสงสีม่วงดำเข้มออกมาจากร่างกายของพวกมันในตอนแรกพวกมันนั้นปล่อยภาพฉายสีดำอมม่วงซึ่งมีขนาดพอๆกับพวกมันภาพฉายทั้ง3พุ่งออกมาพร้อมกันตรงไปยังหวังซิวเอ๋อหวังซิวเอ๋อคำรามขึ้นไปบนท้องฟ้าและภาพของมังกรทองก็ปรากฏขึ้นร่างกายของนางถูกลุกไหม้ราวกับดวงอาทิตย์ดวงเล็กมันเป็นทักษะวิญญาณที่2ของนางที่เรียกว่าพลังมังกรขณะที่ร่างของนางหมุนไปรอบๆนางแทงหอกในมือของนางลงไปที่พื้นและวงแหวนวิญญาณวงที่4บนร่างกายของนางก็สว่างขึ้นเสียงคำรามของมังกรของนางก็ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นหัวของมังกรทองก็ขยายใหญ่ขึ้นในทันใดร่างของวังซิวเอ๋อก็ถูกกลืนเข้าไปในนั้นต่อจากนั้นการระเบิดที่น่าสะพรึงกลัวก็เกิดขึ้น
ปุ้ม
รูปแบบการต่อสู้ของวังซิวเอ๋อนั้นทรงพลังมากอยู่เสมอ การระเบิดที่รุนแรงทำให้การฉายภาพสีดำม่วงทั้ง3แต่ออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ทุกอย่างภายในรัศมี 20 เมตร แต่ออกเป็นเฉียงๆอย่างไรก็ตามวานรหมาป่าทั้ง3ตัวเจ้าเล่ห์เกินไป เมื่อเกิดการระเบิดขึ้นร่างของพวกมันก็หายไปพร้อมกัน ไม่มีทางที่พวกมันจะต้านทาน พลังระเบิดที่มาจากทักษะวิญญาณที่ 4 ของวังซิวเอ๋อได้ ทักษะนี้เรียกว่าระเบิดมังกรทอง เมื่อพวกมันปรากฏตัวอีกครั้ง พวกมันก็แตกแยกอีกครั้ง คราวนี้พวกมันกำลังล้อมรอบฮั่วหวีเฮาวานรหมาป่าทั้ง3รวมกันเป็นหนึ่งเดียว รัศมีสีม่วงดำสว่างขึ้นจากเท้าของพวกมัน หลังจากนั้นรัศมีสีม่วงดำก็ขยายขนาดขึ้น เมื่อรัศมีทั้ง3รวมกันแล้วฮั่วหวีเฮาก็ติดอยู่ตรงกลาง ทันใดนั้นฮั่วหวีเฮาก็รู้สึกราวกับว่าร่างกายของเขาถูกควบคุมด้วยพลังมหาศาลและพลังวิญญาณที่ถูกเปิดใช้งานก็แข็งตัวลงในทันที แรงกดดันที่น่าสะพรึงกลัวยังไม่อาจบรรยายได้ ดึงเขาลงมาจากอากาศ ในขณะนี้วานรหมาป่าทั้ง3ตัวกลายเป็นสีม่วงดำเกือบจะโปร่งใสหมอกสีม่วงดำอันทรงพลังก็เพิ่มขึ้นอย่างบ้าคลั่งรัศมีสีม่วงดำทั้ง3ส่องแสงเจิดจ้าและตึงฮั่วหวีเฮาไว้ในนั้นอย่างสมบูรณ์
ดูท่าไม่ดีแล้ว นี่เป็นทักษะประสานวิญญาณยุทธสามทางที่ปรากฏในตำนานหรือไม่
เอาละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ